เนาะ
ไป
ค่ะ
ไปนะ5 4 3 2พิมฐาค่ะวันนี้มาร่วมงาน NESCAFEGoldCrema กับ X กับพี่แจ็คสันเนาะเป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่าพี่แจ็คสันหวังจะมานะคะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าตอนมาถึงงานคือคนเยอะมาก แล้วก็รถติดมาก รู้สึกว่าทุกคนแบบมุ่งมาที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมาก แล้วก็เป็นงานที่สนุกมาก ได้ทำกาแฟด้วย
ได้แบบ
ใช่ใช่ก็คือได้ ส่วนตัวพิมอะเคยเจอแบบตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ของพี่แจ็คสัน ก็นั่งทำกาแฟไปดูเขาไป
แล้วเป็นยังไงเราได้ชิมกาแฟหรือยัง
ได้ชิมกาแฟตัวที่ทำอ่ะเป็นแบบผสมน้ำลิ้นจี่คือส่วนตัวอาจจะแบบทานกาแฟไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ชอบเป็นกาแฟแบบผสมน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอออร่อยรสชาติเขาแบบนุ่มลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าทานง่ายดี
เซอร์ไพรส์ใหญ่วันนี้ล่ะ
อะไรคะ
เซอร์ไพรส์ใหญ่วันนี้ล่ะเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เอ้าพี่แจ็คไงลูก
อ๋อ
เออ เจอพี่แจ็คไงลูก
อ๋อเซอร์ไพรส์ค่ะก็คือตกใจตั้งแต่เขาแบบเรียกให้ไปนั่งอะไรเงี้ยแล้วก็เราได้นั่งกับใกล้ๆกับแฟนคลับของพี่แจ๊คก็คืออากาเซ่ใช่ไหมที่เขานั่งกันอยู่แล้วเขาก็แบบดูตื่นเต้นกันมากเราก็เลยแบบรู้แล้วว่าพี่แจ๊คมาแล้วจังหวะที่พี่แจ๊คลงรถตู้มาอะไรเงี้ยเราก็แบบตกใจมากโอ้ยเขามาจริงๆเพราะว่าไม่ได้มีใครบอกว่าเขาจะมาอะไร
กรี๊ดไหมกรี๊ดไหมกรี๊ดเลยไหม
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดในใจ
เออ
<laughs> เรานั่งข้างหน้าไงกรี๊ดดังเดี๋ยวเขาได้ยิน
เออ เออแล้ววันนี้ก็อุ้ยเนสกาแฟก็จัดโห exhibition แบบว่า
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากวันนี้เขาแบบว่าเตรียมตัวมาเผื่อสภาพอากาศด้วยเพราะว่าอย่างไปงานปีที่แล้วแบบฝนตกใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยกาแฟเขาแบบว่าใจดีมากแบบทำโดมมาให้เราก็คืออยู่ได้ยาวๆเลย
<laughs> ฝากแฟนๆที่ใครสนใจมาเยี่ยมชมที่นี่ได้อีก
อยากฝากทุกคนนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่เองนะแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะคะเขาก็ยังมีงานจัดกันแบบยิ่งใหญ่มาลองนี่ได้นะตู้ที่เขาแบบว่าสั่งกาแฟจากพี่แจ็คสันหวัง
ใช่ เออ
ใช่จะได้รับกาแฟไปเลยนะคะสนุกมากมีกิจกรรมเยอะอยากให้มากันค่ะ
โล เออ อ่ะล่าสุดกับคลิปเราบ้าง
อะไรคะ
ซ้อมเลี้ยงลูกหนึ่งวัน
อ๋อค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างไหนแล้วความรู้สึกสิ
มันเป็นคอนเทนต์ที่เหมือนกับว่าเราอยากทำคอนเทนต์มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็จังหวะที่ รุ่นพี่อะค่ะเขาแบบมีลูกก็คือน้องมาลีนพอดีแล้วเราก็แบบเหมือนรู้จักกันอยู่แล้วก็เลยบอกเอ้ยชวนมาทำคอนเทนต์แบบว่าชวนไปซาฟารีเวิลด์เพราะว่าน้องเขาแบบชอบอยู่ในวัยเรียนรู้อยากเจอสัตว์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองทำ YouTube ถ่ายเป็นคอนเทนต์ไปขำๆสนุกๆว่าแบบเอาจริงๆนะเวลาถ้าเราต้องมาช่วยกันเลี้ยงแบบเด็กคนนึงจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคอนเทนต์ที่สนุกดีไม่ไหว
แล้วมันเป็นยังไงล่ะลูกแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นยังไงบ้างอ่ะมันเป็นความผิดคาดพิมเหมือนกันนะเพราะว่าพิมรู้สึกว่าเด็กอะตอนแรกจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งกับเด็กเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่พอเจอน้องมารินน้องมารินเป็นเด็กที่แบบน่ารักมากแล้วก็เขาไม่งอแงเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้สนุก เหมือนมาเที่ยวกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนตัวเล็ก แล้วก็เหมือนช่วยกันแล้วก็รู้ว่าเออการที่จะแบบมาเที่ยวหรือว่ามีลูกอ่ะมันจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอะไร
เออ แล้วพอได้ลองแล้วมันเป็นยังไงบ้างความรู้สึก ว่า
ก็รู้สึกก็
จะมีไหมหรือจะยังไงเออ
<laughs> จะมีลูกไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
คือส่วนตัวพิมอะไม่เคยคิดว่าแบบอยากมีอะความรู้สึกเราไม่ได้อยากมีลูกแต่ว่าการที่แบบได้ไปเลี้ยงน้องมารีอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ลำบากหรือว่ารู้สึกอึดอัดใจเท่ากับที่เราคิดไว้
เออ อ่า
มันก็เป็นความสนุก
แล้ว ความคิดเราเปลี่ยนเลยไหมคะอยากมีลูกเลยไหมเพราะก่อนหน้านี้เราไม่อยากมีไง
ก็ยังนะ <laughs> ใช่ก็คือชอบเล่นกับเด็กมากขึ้นแต่ว่าถามว่าความรู้สึกที่อยากแบบมีเป็นของตัวเองไหมตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยาก
<laughs> เออ
จริงๆพอคุยกัน
งั้นงั้นก่อนไป
จริงๆพอแบบได้ไปเลี้ยงจริงๆแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบกลับมาคิดไหมว่าแบบเอออยากมีคุยกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเราอะรู้อยู่แล้วว่าแบงค์เขาเป็นคนที่เขาอยากมีครอบครัวใช่ไหมคะอยากมีลูกอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็บอกเราว่าจริงๆสำหรับเขานะหลังจากที่ไปลองเลี้ยงน้องมารีมาเขาบอกว่ามันยากกว่าที่เขาคิดไว้หมายถึงว่ามันมีการเตรียมตัวมากกว่าที่เขาคิดไว้อะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าแบบเขาเองก็ไม่แน่ใจหรอกว่าอนาคตเขาจะอยากมีไหมหรือว่าอยากมีคนหรือว่าอาจจะยังไม่อยากมีแล้วก็ได้อะไรแบบเนี้ยคือเขาก็บอกว่าเขาก็ยังชั่งใจอยู่เหมือนกัน
เออ เออ
เคยคิดไหมคะว่าตัวเองอยากจะเป็นคุณแม่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทั้ง
ไม่เคยคิดเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่เคยแบบไม่เคยรู้สึกว่าอยากมีลูกเลยค่ะก็เลยไม่ได้มองภาพว่าตัวเองจะเป็นแม่คนหรือแบบเป็นแม่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่
<laughs> อ๋อ เออ เอาแสดงความคิดเรายังไม่เปลี่ยนถูกปะ
ใช่ใช่
สำหรับ แนวคิดเดิมที่เรายังตั้งธงไว้
ใช่ใช่คือมันไม่ใช่ความคิดหรอกมันเป็นความรู้สึกมากกว่าหมายถึงว่าความรู้สึกอยากมีอ่ะยังคงไม่อยากมีเหมือนเดิมยังไม่รู้สึกว่าอยากมีแต่ว่าความคิดเปลี่ยนไหมว่าแบบการเลี้ยงเด็กมัน
อืม เออเออเออ
เราเหมือนกลัวมาตลอดอะไรเงี้ยตอนนี้เราไม่ค่อยกลัวแล้วมันกลัวน้อยลงกล้าเล่นกับเด็กมากขึ้นอะไร
อ่า เออแต่แบงค์เขาก็บอกว่าพร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะก็
เหรอเขาบอกเหรอ
เริ่มมองเรื่องอนาคตหลังจากที่แบบไปลงทุนร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่คือเขาเป็นคนแบบว่าจริงจังกับชีวิตอะแล้วเขาก็เหมือนเป็นคนที่โตกว่าอายุอ่ะพูดงี้ดีกว่าเขาเป็นผู้ชายที่แบบว่าชอบวางแผนอนาคตเขาอยากมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแหละเพราะว่าเขาทำธุรกิจแล้วเขาก็คงมองไปข้างหน้าในอนาคต
เออ
เขาเคยบ่นให้เราฟังไหมว่าเฮ้ยอยากมีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยพี่
ไกลๆเขาไม่ได้บ่นนะ
อ่า
เขาบอกแต่เขาบอก
ไม่คือมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราต้องคุยกันเพราะว่าพอเราคบกันมันก็ต้องรู้ว่าแบบเราอนาคตเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออ passion goal เราอยู่ตรงไหน
คือเรารับรู้ว่าแบงค์อะเขาอยากมีครอบครัวในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้ว goal เราตอนนี้ไปด้วยกันไหม
ก็
<laughs>
ก็ไม่รู้สิคะว่ามันจะแบบชัดเจนแบบเป็นเส้นเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาเองอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันก็แน่นอนแบบ 100% หมายถึงว่าเขาก็ต้องเรียนรู้กันไปแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ต้องเตรียมอีกเยอะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะพร้อมไหมหรือความคิดก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ในอีกแบบ5หรือว่า 10 ปีต่อไปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า เออเออ
แล้ว
แต่ยังไม่เคยคุยเรื่องนี้จริงจังใช่ไหมคะแบบ
ไม่ได้เคยมานั่งแบบแกเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวแบบอีก5
เออ
ปีเราต้องแต่งงานแล้วเรามีลูกอะไร
เออ
เออ
เงี้ยไม่ได้ลง detail ขนาด
เออ
หลังๆมานี่พอเห็นคลิปเด็กๆน่ารักอย่างนี้เคยโดนแบบพวกเด็กๆตกบ้างไหมครับว่าอยากมี
มี <laughs> ตกแบบไหน
โดนตกโดนตกว่าเอ้ยโดนตกความน่ารักอย่างเงี้ย
ต้องแบบว่า เด็ก baby อะ baby ตกความน่า
อ๋อ
เออ
รัก
เออก็รู้สึกว่าดูคลิปเด็กมากขึ้น
เออ อ่
เออ
รู้สึกว่าเห็นแล้วแบบอุ้ยมันแบบน่ารักเวลาเขาแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
า เออ แต่ก็ยังไม่เร็วๆนี้เนาะ
ยังยังยัง
<laughs>
<laughs>
ยังค่ะ
ให้เวลาสร้างเนื้อสร้างตัวกันนิดนึง
ใช่ใช่ไม่รีบไม่รีบใจเราก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ได้อยู่
โอเค
เออ
โอเคค่ะ
<laughs>
ถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะพิมฐา
Welcome to Star Society.